ไอ้เติ้ลมึงต้องเข้าตรงนี้ว่ะ
ถ้าเป็นผมผมจะซื้อรถยนต์ BYD ครับ
แต่ถ้าพี่เติร์ดนะครับ อยากซื้อ ไม่ต้องซื้อครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ BYD นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับพี่เอง หรือว่าทองคำแท่งเนี่ย บอกเลยว่าตอนนี้ทาง AIS ครับ มีแคมเปญเพื่อขอบคุณลูกค้า มอบความพิเศษมากมายทุก week เลยครับ ชื่อแคมเปญว่าอะไรนะจ๊ะ
อย่าบอกนะว่าจะเป็นแคมเปญ AIS 1.12 วิ12 ว้าว โอ้โห
ใครที่ใช้ AIS นะครับ สามารถร่วมลุ้นโชคง่ายๆ โดยกดเข้าไปในแอป My AIS ครับ เลือกที่เมนูสิทธิพิเศษ จากนั้นก็กดลุ้นรางวัล ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีแอป My AIS เนี่ย ก็สามารถโหลดและไปสมัครได้เลยครับ
ใช้ AIS Point แค่ 1 คะแนนก็ได้ 1 สิทธิ์ลุ้นรับรางวัลใหญ่สุดปังทุกเดือนค่ะ มูลค่ารวมตลอดโครงการเนี่ยกว่า 10 ล้านบาทเลย
ว้ายเยอะมากทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่ามันยิ่งแลกมากก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นมาก
ให้เยอะให้เยอะ
นอกจากรางวัลใหญ่นะ อย่างรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ หรือทองคำแท่งเนี่ยก็ยังมีรางวัลอื่นให้ลุ้นอีกทุกเดือนเลยค่ะ สามารถเข้าไปร่วมลุ้นโชคกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคมปี 69 เลยนะคะ
ว้าว
เลขสวยมาก 69 ปีหน้าเลยจ้า
อ่ะถ้าอย่างนั้นเอาใหม่เราไม่ร่วมลุ้นของกันเองนะ
ไปอันนี้ดีกว่า
ไปนี้เลยจบ
พี่จะไปรอลุ้นของโครงการแคมเปญ AIS 1 Point 12 week 12 ว้าว
วี 12 ว้าว
ดีกว่า
ใช่ค่ะ
สำหรับใครนะครับที่ใช้ AIS ครับ สามารถเข้าไปร่วมลุ้นรับของรางวัลใหญ่ สุดปังอื่นๆ ในช่วงสิ้นปีนี้ได้เลยครับ เช่นอะไรบ้างครับพี่เอง
อ่ะมันก็มีนะครับ มีรถยนต์นะครับ Honda HR-V นะครับ แล้วก็มี BYD นะครับ
ครับก็ยังมีมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือทองคำแท่ง <laughs> ทองคำแท่งอ่ะทองคำแท่ง
ติดผมหมดแล้ว
นะครับยังมีมอเตอร์ไซค์ทองคำแท่งนะครับ แล้วก็มีสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายนะครับผมให้ลุ้นได้ทุกเดือน ใช้แค่ AIS Point 1 คะแนนก็แลกได้ 1 สิทธิ์ลุ้นโชคครับผม
แคมเปญ AIS 1.12 Week 12 ว้าวนะครับ ลุ้นรับรางวัลใหญ่ได้ง่ายๆ ใช้แค่ AIS Point 1 คะแนนก็ได้ 1 สิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลแล้วครับ
ยิ่งแลกมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะแลกได้ทุกวันเลยด้วย ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แอป My AIS เลยค่ะลุ้นกันได้ถึงวันไหนนะคะพี่เหว่ง
นี่ ส่งต่อด้วย อันนี้ผ่านล้อหรือเปล่า <laughs> ก็ลุ้นได้ทุกเดือนนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคมปี 69 นะครับ
อืมครับผม
ไป แลกพอยต์กันครับ